I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh,
สวัสดีครับพบกับสุรคำลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ อดีตเก่าหงส์แดงนะครับเชื่อว่าการเซ็นสัญญาเบนเดวิสและโอซานคาบักถือเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมนะครับ เจสันแมคคาเทียนะครับอดีตกองกลางตัวเก่งของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงการเซ็นสัญญานักเตะเข้ามาใหม่ของลิเวอร์พูลอย่างโอซานคาบักและเบนเดวิสที่เป็นการทำงานที่ยอดเยี่ยมและเป็นการแก้ไขที่ถูกจุดแต่มันจะดีมากๆถ้าหากลิเวอร์พูลเซ็นสัญญานักเตะทั้งสองคนนี้เข้าสู่ทีมได้ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมกราคม เพราะไม่อย่างนั้นนะครับพวกเขาอาจจะได้ช่วยทีมไม่ต้องพบกับสภาพผลการแข่งขันที่เลวร้ายที่ไม่ชนะเลยถึงหกนัดติดต่อกันนะครับ โดยเจสันแมคคาเทียกล่าวถึงเรื่องนี้ผ่านรายการ Free Super Tips บอกว่า เขาไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไรเลยกับการเซ็นสัญญานักเตะเข้ามาใหม่อย่างโอซันคาบักและเบนเดวิสเพราะรู้อยู่แล้วว่ายังไงเสียเจอร์เก้นคล็อปจะต้องซื้อกองหลังตัวใหม่เข้าสู่ทีมอย่างแน่นอนและคงไม่ยอมปล่อยให้ฤดูกาลนี้จบลงไปง่ายๆแบบที่ไม่ได้ทำอะไรเลยอย่างแน่นอนแต่สิ่งที่น่าผิดหวังนิดหน่อยก็คือพวกเขาตัดสินใจช้าจนเกินไปหน่อยเพราะคิดว่าเจอมาติปจะสามารถช่วยทีมได้จนจบฤดูกาลแต่สุดท้ายแล้วมาติปก็ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรพวกเขาได้จนทำให้สุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลต้องรีบเร่งซื้อนักเตะรายใหม่เข้ามาเสริมทัพในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่ตลาดหน้าหนาวจะปิดทำการ ผมเชื่อว่าเบนเดวิสอยู่ในเรดาร์ของลิเวอร์พูลมาได้สักพักระยะหนึ่งแล้วเพียงแต่พวกเขาก็ไม่ได้บอกใครก็เท่านั้น และผมก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะมีนักเตะสำรองอีกประมาณ สองถึงสาม รายชื่อนะครับที่จะซื้อมาร่วมทีมทันทีถ้าหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินโดยการเสียมาติปไปนั้นก็คือเหตุการณ์เร่งด่วนของลิเวอร์พูลอย่างเลี่ยงไม่ได้เพราะเขาไม่คิดว่าเจอมาติปจะกระดูกเปราะและช่วยอะไรพวกเขาไม่ได้เลยหายจากการบาดเจ็บกลับมาลงสนามได้เมื่อช่วงปลายปีนี้เอง ผมเชื่อว่าสองนักเตะใหม่อย่างโอซานคาบักและเบนเดวิสที่แม้ว่าพวกเขาจะไม่ใช่นักเตะที่มีค่าตัวแพงแต่ในทางตรงกันข้ามพวกเขาก็มีราคารวมกันเพียงแค่ หนึ่งจุดหก ล้านปอนด์เท่านั้นในสัญญายืมตัวซึ่งถือว่าถูกมากกับการแก้ไขปัญหากองหลังของลิเวอร์พูล โดยทางด้านเบนเดวิสนั้นอายุ ยี่สิบห้า ปีแล้วและมีประสบการณ์มากมายในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพแต่ก็ถือว่าประสบการณ์จริงกับฟุตบอลอังกฤษและไม่จำเป็นจะต้องปรับตัวอะไรมากนักส่วนทางด้านโอซานคาบักแม้ว่าเขาจะมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้นแต่ประสบการณ์ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันของเขานั้นเป็นของจริงและเขาก็กำลังเป็นกำลังหลักของทีมชาลเก้ศูนย์สี่มาโดยตลอดซึ่งไม่น่าจะเป็นห่วงเรื่องฟอร์มการเล่นและทักษะของเขาเพียงแต่ว่าเจอร์เก้นคล็อปนะฮะอาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวกับเขาสักเล็กน้อยผมคิดว่าการซื้อตัวทั้งโอซานคาบักและเบนเดวิสสู่ทีมนั้นเป็นเรื่องที่ทางเลือกที่ชันฉลาดนะครับเพราะทั้งสองคนอาจจะเข้ามาทำให้ลิเวอร์พูลยิ่งดีขึ้นในส่วนของเกมรับและทำให้เวอร์กิล ฟานไดส์และโจโกเมสรวมไปถึงโจเอลมาติปไม่จำเป็นจะต้องเร่งฟื้นฟูตัวเองเพื่อกลับมาช่วยทีมแบบเร่งรีบและอาจจะเป็นการฟื้นฟูที่ไม่สมบูรณ์ได้ และผมอยากเห็นฟอร์มการเล่นของทั้งสองคนเหลือเกินนะครับว่าเขาจะเข้ามาเป็นนักเตะชั้นยอดกับลิเวอร์พูลได้หรือไม่ เพราะส่วนมากแล้วการซื้อตัวนักเตะใหม่ๆของไมเคิลเอเวิร์ดนั้นมันไม่ค่อยพลาดและมักจะได้นักเตะยอดเยี่ยมเข้าสู่ทีมอยู่เสมอดังนั้นดีลนี้จึงน่าสนใจว่าจะปังอีกครั้งหรือไม่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะลิเวอร์พูลเดนิสเออร์วินเผยลุคชอหรือโรโบใครคือแบ็กซ้ายที่เก่งที่สุดในพรีเมียร์ลีก เดนิสเออร์วินนะครับตำนานกองหลังของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงยกย่องลุคชอดาวเตะหน้าหวานว่าเป็นแบ็กซ้ายที่เก่งที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกในปัจจุบัน การมาของอเล็กซ์เตลิสคือแรงกระตุ้นให้กับลุคชอพัฒนาฝีเท้าให้เป็นนักเตะระดับท็อปได้อย่างรวดเร็วในฤดูกาลนี้นาเออร์วินกล่าวผ่านเว็บไซต์สโมสรไม่ใช่แค่เรื่องเกมรับที่เหนียวแน่นเท่านั้น แต่ยังสามารถเติมขึ้นไปสร้างสรรค์เกมรุกให้เราโจมตีจากทางกลับซ้ายได้อันตรายกว่าเดิมหลายเท่าลองนึกภาพตามนะครับเขาเกือบเสียตำแหน่งกับดาวรุ่งอย่างบรนดอนวิลเลียมไปตั้งแต่เมื่อฤดูกาลก่อนแล้วฉะนั้นพอโซชาซื้อแบ็กซ้ายชาวบราซิเลียนอย่างเตลิสเข้ามาเพิ่มเติมทุกคนจึงเชื่อว่าลุคชอหมดโอกาสแน่ๆแล้วแต่สุดท้ายก็กลับมาแล้วก็ผลงานออกมาตรงกันข้ามซึ่งผมประทับใจในตัวเด็กคนนี้มาก ก็ต้องเชียร์อยู่แล้วนะครับเพราะ เดนิสเออร์วินก็เป็นตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วนลุคชอก็เป็นนักเตะของแมนยูส่วนตัวผมเองนะฮะโอ้โหถ้าเอามาเปรียบเทียบกันตอนนี้ก็มันแน่นอนอยู่แล้วนะฮะว่าฟอร์ม drop ลงไปสำหรับโรโบแต่ลองเอามาเปรียบเทียบผลงานกันก่อนหน้านั้นสิครับเดนิสเออร์วินค่อยมาพูดกันจะดีกว่าตอนนี้โรโบเราอาจจะฟอร์มตกแต่ว่าผลงานใน ครั้งก่อนๆนะครับโรโบดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับโอ้ยก็เอามาเปรียบเทียบกันเนาะพี่ปอบ หงรอเจ้าของตัดสินใจสัญญาฉบับใหม่ซาลา โมซาลานะครับแสดงความต้องการอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปโดยตอนนี้รอให้เจ้าของสโมสรอนุมัติสัญญาฉบับใหม่ให้กับตนเอง กองหน้าในวัย ยี่สิบแปด ปีนะครับเคยออกมาระบุว่าตนเองต้องการอยู่กับทีมลิเวอร์พูลต่อไปและทุกอย่างขึ้นอยู่กับสโมสรว่าจะจัดการเรื่องนี้เช่นไรหลังจากมีข่าวลือว่าเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาแสดงความสนใจที่จะดึงตัวโมซาลาไปร่วมทัพ ล่าสุดมีรายงานออกมาว่ากองหน้าทีมชาติอียิปต์ยังคงยืนกรานในความพร้อมในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับหงส์แดงแต่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเจ้าของทีมหรือกลุ่มทุน Fairway Sport Group ว่าจะอนุมัติให้บอร์ดบริหารเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับซาลาหรือไม่ปัจจัยสำคัญคือจำนวนค่าเหนื่อยที่นักเตะอยากได้ในสัญญาฉบับใหม่ซึ่งยังคงเป็นปัญหานะครับเพราะว่าที่ผ่านมาหงส์แดงเป็นหนึ่งในทีมที่โดนผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกันซึ่งมันก็ส่งผลกระทบไปยังการเงินของสโมสรที่ขาดสภาพความคล่องและไม่เป็นไปตามที่ต้องการโดยตอนนี้สัญญาของซาลาเหลือจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับซึ่งยังคงพอเหลือเวลาให้ทั้งสองฝ่ายได้เจรจากันนะครับ ก็อยากให้ต่อสัญญาเร็วๆที่สุดนะครับเพื่อป้องกันในการย้ายออกไปสู่ทีมที่ใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนานะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่หกกุมภาพันธ์นะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลในวันพรุ่งนี้นะฮะก็เป็นศึกซูเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเล่นที่แอนฟิลด์นะครับเราก็มาด้วยสภาพทีมที่ค่อนข้างไม่ full team นะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับดีไปหมดเลยนะทั้งฟอร์มการเล่นตัวนักเตะก็ full team กว่าเราเยอะนะครับ แล้วก็ข่าวที่ออกมานะฮะก็เกิดสงครามจิตวิทยาใส่กันแล้วแต่ยังไงครับนัดนี้เราเป็นรองก็จริงนะครับแต่ว่าก็ถือว่ามองให้เป็นแง่ดีนะครับเนื่องจากจะไม่กดดันถ้าหากเป็นรองนะครับฉะนั้นพรุ่งนี้ต้องใส่เต็มที่นะฮะถ้าหากเสมอหรือว่าแพ้เราจะ หมดลุ้นแชมป์ไปในทันทีนะครับแต่ถ้าหากพรุ่งนี้ชนะอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับทั้งโมเมนตัมเรื่องของกำลังใจจะกลับขึ้นมานะฮะก็ทิ้งผลงานที่ไม่ดีเอาไว้ข้างหลังเดินหน้าต่อสู้กันไปแล้วก็ร่วมเชียร์ไปด้วยกันนะฮะกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้นะครับเชียร์ลิเวอร์พูลรักลิเวอร์พูลครับ
I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart.